ก็สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับในคลิปนี้ก็จะมีเรื่องราว เกี่ยวกับเหรียญมาพูดมาคุยกันนะครับ ก็ดังภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมตอนนี้นะครับทางด้านหน้าของเหรียญนะครับเป็นเหรียญนี้นะครับที่ผมจะมาพูด ให้ฟังในคลิปนี้นะครับซึ่งมีราคาเหรียญละ เป็นแสนเลยนะครับต่อหนึ่งเหรียญนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ เพิ่งจะเข้ามารับชมคลิปทางช่องของเราเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับเพราะว่าจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับเพื่อนๆนะครับ ภาพเหรียญที่ผมได้ขึ้นให้ชมทางหน้าจออยู่ณขณะนี้ ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญที่มีราคาแพง เหรียญละเป็นแสนนะครับต่อหนึ่งเหรียญนะครับ แต่เพื่อนๆดูทางด้านหน้าของเหรียญอย่างเดียวก็คงจะยังไม่รู้ว่าเป็นเหรียญ อะไรนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ ไม่ใช่เหรียญที่หาง่ายนะครับเป็นเหรียญที่หายากนะครับจึงมีราคาแพงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นให้ชมทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับว่าเป็นเหรียญแบบไหนเหรียญอะไรนะครับถึงได้มีราคาแพงถึงขนาดนี้นะครับเหรียญละเป็นแสนๆนะครับ ก็ชมเลยครับผม นี่ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญชนิดราคาห้าบาทในสมัยรัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ หรือว่าเหรียญห้าบาทตราครุฑนะครับแต่ว่า มีลักษณะ เป็นเหรียญ กลมนะครับ ไม่ใช่ขอบเก้าเหลี่ยมนะครับอย่างที่เราได้พบเจอนะครับทั่วไปนะครับ เป็นเหรียญขอบมนนะครับ ปกติแล้วเหรียญชนิดราคาห้าบาทในสมัยรัชกาลที่เก้าตราครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ที่เราอาจจะมีอยู่ภายในบ้านหรือว่าเคยได้พบเจออยู่ นะครับก็จะมีลักษณะเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับ แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญขอบมนนะครับเป็นเหรียญกลมนะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญตราครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ ก็ถ้าดูไปแล้วก็จะคล้ายๆกับเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทตราครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเหมือนกันนะครับ เหรียญนี้มีราคาแพงนะครับ ก็ เหรียญละเป็นแสนเลยนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ หายากนะครับ แน่นอนครับถ้าเหรียญที่หายากก็ย่อมมีราคาแพง นะครับก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมอยู่ เช่นกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญยอดนิยมอันดับต้นๆนะครับ เหรียญที่หายากนั้นก็จะมีความแพง นะครับส่วนเหรียญที่หาง่ายๆ ใครๆก็มีใครๆก็ได้พบเจออยู่ทุกวันนั้น จะเป็นเหรียญที่ไม่มีราคานะครับสำหรับเรื่องราคาเหรียญว่าแบบไหนถึงแพงแบบไหนถึงถูกนะครับ ก็อยู่กับการหายากหาง่ายนะครับถ้าหาง่ายนั้น ก็จะไม่แพงนะครับ แล้วก็จะไม่มีใครอยากซื้ออยากได้เลยนะครับถ้าหาง่ายๆนะครับแต่ถ้าหายากนั้น ก็จะเป็นที่หมายปองของนักสะสมนักสะสมก็อยากได้นะครับ สำหรับเรื่องราคาของเหรียญนะครับคงจะเข้าใจนะครับ